น็อก ไป ไอ้บอสชั้นสามฝั่งบ้านบ้านฝั่งตรงข้ามตัวหนึ่ง
รั้วหน้ารั้วหน้ารั้วหน้าบ้านบ้านล่างรั้วหน้าตรงศพตรงศพ
น็อก
รั้วหน้าตรงศพ
ตายอีกตัวหนึ่งตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งนะบ้านฝั่งตรงข้าม
นั่นไงรั้วหน้าวิ่ง ตายไม่ไม่ดาวตายเลย
อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามเราอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามเรา สามตัว น็อกตัว โดนไปสองอันไม่ตาย
เฮ้ยหมอหมออย่างไวเลยหมอ
น็อกสองตัว เจ็บสาม อันหนึ่งอยู่ห้องหลังตัวหนึ่ง ออกไปนอกบ้าน
ออกก่อน
น็อกหนึ่ง น็อกสองเหลือตัวหนึ่ง ตายหมดสัตว์
ใจเลย
โหประตูพังหมดเลย
เหี้ยบ้านกูกระจกแตก โอ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
แล้ววะ
เรียบร้อย โอ้โห
โอ้เหี้ยกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย
เบอร์สอง
ตายหนึ่งแล้ว ลาก่อน น็อกหนึ่ง
นับสอง
สอง
ไม่มีเจ็บโคตรตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูชักกระสุนเฉยเลยบอส
นอน
มันไงบอกแล้ว
มันนอนมันนอนมันนอน
เดียว
มันตายตัวหนึ่ง
ตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
อยู่ห้องขวาอยู่ห้องขวา ไม่ชัวร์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 
เดี๋ยวกูขึ้นไปก่อน
ไม่ขวาซ้ายเออ
ก็จะ
ร้องซ้ายอยู่
ก็จะ
ห้องซ้ายห้องซ้ายห้องซ้าย ตายมีอีกมีอีกตัวนี้น็อกตัวนี้น็อก
ไฟระเบิดห้องขวาแล้ว อุ้ยเชี่ยตกใจกูเลยครับ
มันน็อกหรือตายวะ
เดี๋ยวควักตาย
ตายตายตาย
กำลังควัก
น็อกหนึ่ง
ไม้ตัว
ตายหมดปะมันตายเลยอ่ะ
หมด หมดหมดหมด
อ่ะเรียบร้อยเอ็ดจวดเอ็ดจวด ศพแรกผ่านแล้วนะครับผม ศพแรกโอ้ ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปมีคนอยู่บ้านข้างกู ศพสามค่อยๆผ่านไป
อะไรวะ
จุดที่เนียนที่สุดคือจุดนี้แหละครับ เบาๆไว้เบาๆ เชื่อผมสิไม่มี Let's go. We are the champions แน่นอนอะโถเอ้ยเพิ่มเปลี่ยน S ไปด้วยเพราะว่าเราจะได้ในเกมที่สองและเกมที่สามนะครับผมแน่นอน Let's go หนึ่งแชมป์มาแล้วในเกมเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยวงบีบวงบีบเราได้เปรียบ ระวังขวามือระวังขวามือ
น็อกตัว
สวยบอส สี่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 
เห็นแล้วด้านซ้าย
น็อกไอตัว
ตาย
ตายหมดตายหมดที่
เฮ้ยหน้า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 เลยหน้าเลยกิน
ตาย
น็อกนิวน็อก
วู้ Let's go
ไอ้เชี่ยแม่งหมอบเนาะ
ก็เดี๋ยวไปเมืองข้างหน้าต่อ
ไม่ไม่เก็บกระเป๋าเหรอ
ใคร
ทำไมกูไม่เห็นกระเป๋าวะ
เออเลยกูไม่เห็นเหมือนกันนะ
เออดูดิ
กระเป๋าใคร
เปล่ากินอะ
กูใส่อยู่กระเป๋าเลเวลสามเนี่ย
ไหนวะ
ทำไมกูไม่เห็นวะ
ติดหลังกูอยู่เนี่ย
เห็นแต่ปืน
กูใส่กระเป๋าเลเวลสามอยู่
บักก็ดิ
มีแบบเออ
มาแลกกระเป๋ากันมา
เออ ของเต็มตัวเลย
ไหนลองลอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองโยนให้
ลอง ดอกกระเป๋า
ตอบแล้วนี่ไง
ไม่เห็นวะ
ไหนวะ
ที่พื้นไง
นี่
โง่ละ
เอ้า ไอ้เนี่ยกูเก็บก็เป็นกระเป๋าเลเวลสามแล้วมาดูจอ stream กูดิ
ไม่มี
ไม่เห็นกระเป๋าเลยเนี่ย
เอ้า ก็กูใส่กระเป๋าอยู่เนี่ย
มีมีที่ไหนเนี่ย
มึงไปดู stream กูอ่ะมึงไปดู stream กู
อ่าเถียงสองคนนะกูเห็นเล่นกันอยู่
เออ
มึงไปดู stream กูดิเฮีย อ้าวก็กูใส่กระเป๋าเลเวลสามอยู่จริงๆกูจะโกหกพวกมึงทำไมเนี่ย เอ้า
ไม่มี
มีก็ใส่อยู่ข้างหลังเนี่ย
เออมี กูถ่ายรูปกัน
<laughs>
อ่ะนามึงถ่ายมาเดี๋ยวกูถ่ายของกูไปมึงไม่ต้องถ่ายหรอกของกูเนี่ยมึงไปดู stream กูจบเลยเนี่ย
อุ้ย ทำไมกูเป็น Windows Mode อ่ะ
<laughs> มึงไม่กดอันอันนี้เนี่ย enter ไง
หนุ่ม
ฮักกินนม
คนเฮ้ย นางวุบอยู่พอดี
พูดเหี้ย
อยู่เยอะ อย่าเช่าสำนักเลย
ไปฟาร์มได้บานลง
โล่งไงเปิดประตู
ขอสองกูเป็นก่อนหนึ่งแล้ว
ไปเก็บดิบ้านมันนะ
เออกูเรากูกูกูวิ่งขึ้นหลังคามายิงมันอยู่
กูคิดตลอดทางเลยเนี่ย
เจอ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 บนหลังคา
ราคาบ้านกูปะ
ใช่ใช่
โอเค
น็อก
นี่ เออเออ
เปิดเปิดประตูไปเจอตัวน็อกเลย
กูโดนยิงอีกแล้วไม่รู้จากไหน
บ้านสองหลัง
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม สองตัวสองตัวเลยมีตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าอีกตัวอยู่ฝั่งอ๋อบนบ้านบนบ้านกูเจอแล้ว
ระเบียงอ่ะดิไอ้เลน
อืมข้างไหน
นั่นแหละระเบียงอ่ะ
น็อกน็อกน็อกเลยบ้านน็อก
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละเห็นปะหลังกล่องอ่ะ
บ้านเลยนะ
น็อกสามน็อกสามเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
มันเป็นน้ำเว้ยยิงนะ
อยู่ไหน อยู่ไหน
โดนหัวไปแล้ว
ไม่ผ่อน
ตายสองหมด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  หมดจริงหมดจริงรอบนี้
ไปเฮลเมตลับโล
โมโหหิวแล้ว
รอบนี้ชนะแน่ยังมีพี่บอสอยู่นี่ไง
เอ้า
ไง
กูจับพี่บอสอยู่เรียบร้อย
ของแม่งชักเองเห็นนะ
อะไรนะน้องอีวิเลีย อะไรนะ
เห็นนะ ว่องขึ้นเนินเดี๋ยว
เฮ้ยกูแคมป์บ้านหน้ากู
ไปด้วย
ไปไปข้ามถนนสองตัว
เฮ้ยข้ามเหรอ
อ้าว
เออข้ามฝั่งนู้นอ่ะ
มีคนกำลังวิ่งลงมาจากบนเขาอ่ะ
กูขึ้นไม่ได้ถ้าตัดบนเขาได้แม่งมันก็ต้องกลับมาหา
บนเขาตายหนึ่ง
เนี่ยมันไม่กลับมาแล้ว
เออต้องตายแล้ว
ไม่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 ตัวนี้โคลตี้นะ ไม่ใช่ตีพวกมันนะ
มันน็อก
อ๋อ มันน็อก
ที่พวกวันที่สามลงมาแล้วเหลือหนึ่ง
เออมันน็อกแล้วก็ตายก่อนอะไรเงี้ย
มาลงในเมืองกี่ตัว
สอง
สาม
สามเหรอ ล่าสุดกูเห็นข้าวหนุนไปสอง
นั่งนับอยู่
เฮ้ยบ้านกลางไอ้เหี้ยมันมาไงเนี่ยน็อกสอง ตาย ชิบหาย
ก็เหลือข้ามถนน
อันนี้อันนี้อันนี้กูยิงฝั่งตรงข้ามนะ ไม่ได้ยิงฝั่งเรานะ
โอเค
เฮ้ยเจอแล้วเดินหน้ากู
หมอนี่ดูดของอย่างเดียวเลยเว้ย
หมวดหมวดหมวดเลเวลสามหมวดเลเวลสามเว้ย
เฮ้ยดูดูอยู่ดูอยู่เฮ้ยดูอยู่
กำแพงหน้ากำแพงหน้า
หน้าชิดหรือว่าหน้าไกลอ่ะ
ใกล้เลยชิดๆเลยฝั่งซ้าย
ตัวเดียวใช่ไหม
ปูนสีน้ำเงินนี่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 
อ๋อโอเค
เจ็บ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 
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
เออ
เฮ้ยมันคนละตี้บอสกูบอกแล้วไอ้ตัวมันเขากูยิงตายไปหาไปทั้งสี่ตัวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
สี่ที่ไหนวะสองสามตัวเลย
เออว่ะน็อกสามนี่ว่ะ เหี้ยโทษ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 กูเบลอ
โอ้
กูเบลอกูเบลอ ในบ้านในบ้านในบ้าน
ด้านไหน
ท้าย <coughs> ท้ายหมู่บ้าน มีเสียงอยู่
บ้านในบ้านหน้ากูบ้านสองชั้นเลยที่พวกมึงวิ่งมาแล้วชิดๆใกล้ๆพวกมึงเลยอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านเนี่ยเนี่ยที่กูกำลังมองอยู่เห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยิงแล้ว
โหโอเคเห็นแล้วไอ้เหี้ยยิงกูรู้เรื่อง
เจ็บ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 
ปืนโผล่ปืนถอย เจอกัน
ไอสัตว์แต่มึงจะรู้พวกกูสายชาร์จ
แฟด สองลูก แฟดชั้นสอง แฟดเป็นหนึ่ง บิง
ตาย
สวยหมด ตัวน้าวหนึ่ง
สี่ต่อสามสี่ต่อสาม
ตาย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 หมด
ตาย ฮู้ เอาตัวขวาที่โล่งๆเนี่ยเอานะสาม
เออเอา
สอง เชี่ย
โดนกูยิงโดน
ดาวดาวดาว
ดาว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 
ซ้ายซ้ายใกล้ซ้ายใกล้
เฮียกูมาว่ะกูเรียกกู
ซ้ายใกล้เจ็บข้ามถนนข้ามถนน เอ้ยตายตายตายดาวดาวตัวที่กูบอกดาว
เราต้องวิ่งลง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 
เพิ่มข้ามเพิ่มข้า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 ม
ขวาขวาบอยบอย
ขวา
โดนไม่ตาย
ดาวดาวดาว
โดนผมโดนกด
ไหวตัวไหวตัว
ผมโดนกดจากข้างบน บนเนินจุดเนินเลย
ตัวขวาตาย
อีกตัวหนึ่งอีกสองตัว
หลบก่อนหลบก่อนบอยบอยหลบบอย
โอ้ยเหี้ยมันไม่ได้สัตว์
เออหลบไม่ได้อะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูยิงดาวไปสองแล้วทางขวา
หัวแตกไม่ตาย
มันดาวสองนะมันดาวสองนะ
เชี่ย
มันดาวสองนะ
จ่าฟกวงผมแย่มาก
อยู่ทางขวามาเลยเอ้ยซ้ายซ้ายตัวหนึ่งฟุกซ้ายหลังเนินตัวหนึ่ง ขวาหนึ่งซ้ายหนึ่ง
เรียกกูโดนอ้อมกูโดนน้องขวามาก
เออ ซ้ายมือมึงมันดักอยู่
จ่าฟกจ่าฟกต้องเคลียร์ซ้ายให้ได้อะเดี๋ยวผมจัดตัวหน้าให้
อ่าซ้ายมันไม่โผล่เลยครับตอนนี้
ฟุกกูบอกให้มึงวิ่ง
โผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว ไปเลยครับ
สวยขวาขวาขวาฟุกมึงขึ้นไปตุ๋ยได้เนี่ยข้างหน้าเลยเนินข้างหน้าเนี่ยกีนโดนอยู่
น่าจะเหลือตี้เดียวนะ ตี้สี่เมื่อกี้
ขวาอีกขวาอีก
ขวาอีกขวาอีกขวาสุดสองคน
กินกินกินสามตัวเลยกินหน้าฟุกสามตัวเลย
น็อกหนึ่ง
บนหัวบนหัวฟุกสามตัว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
โอ้เอาเฮียเอ้ย
ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายหลังหินตัวเดียวกิน
เหลือตัวเดียว ตัวเดียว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 
มึงขึ้นมา
มันรู้จุดกูอยู่แล้ว
บนหัวมึงบนหัวมึงบนหัวมึง
เออ
ขวาขวาขวา
ขวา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 กิน
น็อกว่ะพี่มีตัวหนึ่ง
นั้นเหลืออีกตัวหนึ่งข้างบนอะ ตัวเดียวตัวเดียวกินตัวตัว
เฮี้ยศพนี่ว่ะ
ไม่เมื่อกี้มีใช่เมื่อกี้มันชุบเพื่อนอยู่ตรงนั้นเลยกิน หมอกกินดูหมอก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างบน
สวยนั่นแหละ
เฮียเกือบแล้ว โอ้ย
ยืนแทงเลยอ่ะเมื่อกี้
เออแม่งโผล่มาอ้าว
สี่
ไอ้
ขับรถไล่ชนเลยวะ
คือกูเข้าบ้านแต่กูไม่เจอปืน
กูแก้แค้นให้ไรสัตว์แม่งน็อก
กูน่าเอารถมาว่ะนะ ไม่น่าเข้าไปหาปืนเลย
เฮ้ยตัวคานมันไปไหนวะ อ๋อเฮียนี่ ฆ่าเพื่อนกูไอสัตว์
อ้าว
อ่ะ แป๊บนึง
ไอ้นั่นมีสกามั้ง
กูจะ
ตัวตัวผู้หญิงอะ
เออกูจะมาระเบิดหน้าแม่ง
ไปนอนแล้วน่าจะบัก ไม่อยู่รอนะ ซ้ายกินต้นไม้อีกตัวหนึ่งโอ้ยสี่เลยอยู่สี่เลย
เห็นแล้ว
ฮะฝั่งนู้นหมดเลยเหรอ
ล้มไปหนึ่ง ไม่ได้ว่ะเฮียมันฆ่าเพื่อนกู
มาเทียบต้นไม้แล้ว
อ๋อมาแล้ว
เห็นละ วิ่งหนีวิ่งหนี ไอตัวบีสกาล้มด้วยไอสัตว์ ไอโง่เอ้ย
ตัวหนึ่งเหมือนไม่มีปืนอ่ะ
เอา ออกคู่เลยเหรอ
เราตลบหลังเอาตามมาตามมา
ลองปั๊มนะ
อ่าเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอ บอสบอสบอสหน้าเราใกล้ๆน็อกว่ะน็อกน็อกน็อกมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเจอเจอ
ไหนวะเฮีย เจอแล้วต้นไม้ด้านหลังบอส
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
น็อกเราอีกตัวหนึ่ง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 
ดาวดาว
ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า หลังต้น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 
ต้นไหน
ต้นหน้าเลยอะสามต้นติดกันอะ เหมือนมันจะหมอบว่ะเหมือนมันจะหมอบ แถวเนี้ยแถวเนี้ยมอบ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  ตายหมดตายหมดตายหมดเหลือตีเดียวเหลือตีเดียวสามตัวสามสาม
ซ้ายซ้ายสามคนน่ะ
สาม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 
ยิงพลาดวะ
ไปไหนแล้ววะ
สองตัว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เขี่ยเอ้ย มาไป
ก็กำแพง
อยู่หลังบ้าน
ใกล้
เชี่ยข้างบนกดมาวะแป๊บนึงกิน งานยาว
มันไปช่วยเพื่อนมันไปช่วยเพื่อนมันไปช่วยเพื่อน
น็อกตัว
เย้
ช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่
บนน็อกตัวบนน็อก
มันช่วยเพื่อนอยู่
ช่วยเพื่อนอยู่ ช่วยเพื่อนอยู่หลังบ้าน
ตอนนี้ช่วยไม่ได้นะขอช่วยตัวเองนะ
ช่วยเพื่อนเสร็จแล้ว
ตายหมดตายหมด
เออ
ตรงนี้มีกระบอกนี่สกา
ดูพื้นที่ในการเล่นของผมอะ
ไหนวะข้างล่างไอ้บอสที่มึงบอก
ข้างล่างเลยเข้ามาเจอเลย
และนี่ และนี่คือแมว
ก็เนี่ยข้างล่าง
ยังไม่เจออีกเหรอ
เข้ามาเจอเลยหกสิบนัดอ่ะเพื่อนตั้งอยู่
และนี่คือมือผม
อ๋อไอ้เหี้ยกูเดินผ่านไปได้ยังไงวะ
โอ้